มภาษณ์เหรอครับ
หนองหานพี่ขออีกรอบหนองหานเล็ก
ครับ
ยังไม่ได้สัมภาษณ์เองพี่ลืมว่ะเออเจอใคร
เจอสามพยาครับ
สามพระยา สามพระยานี่เคยเราเคยชนะมาปะวันนั้นที่สัมภาษณ์ใช่ปะ
ใช่ครับ
วันนั้นชนะมายังไงอ่ะ
ชนะเบียดครับ แล้วเร่งแซงยกสี่
อ่าหนึ่งสองสามเป็นของ
เขาครับ
ยกสี่มาทำอะไรถึงถึงถึงเบียดชนะ
เดินเดินต่อยแล้วก็ปั้มตีครับ
เดินต่อยปั้มตีแล้วก็ ยกสี่เราฉายยกห้าคุมเกมเหรอครับ
ครับ ใช่ครับ
อ่าฮะอ่าฮะแล้วหลังจากสามพระยาเจอใคร
เจอกับดินเนื้อทองครับ
วันนั้นไปไปแบบซ้อมไม่เต็มที่ปะ
นี่ตัวสี่วันครับ
รู้ตัวสี่วัน
ครับ
แล้วก็ไปแทนน้ำหนักตัวเองไหม
น้ำหนักเข้าต่อสองปอนด์ครับร้อยสิบสี่
อ่า อ่าก็ก็แพ้
ครับ
แล้วก็สามพระยาเองจากที่แพ้เราไปแล้วเขาก็ไปเจอตัวอื่นมาก่อน
เจอดำเดือดหรือเปล่าครับ
อ่าเจอดำเดือดแล้วก็ชนะดำเดือดมารู้สึกว่าสามพระยาไฟนั้นเนี่ยเซียนมวยหลายคนก็ซูฮก
ครับ
บอกว่าดูว่าชกนิ่งขึ้นแล้วก็ไม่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 กักไม่ยังไงอะ ออกเป็นธรรมชาติไม่ยึกยัก
ครับ ครับ
ดูไฟต์ล่าสุดของเขาไหม
ได้ดูครับ
ดีขึ้นไหม
ก็ดีครับ
อืมแสดงว่าเขาก็ทำฟอร์มมาเจอเราใหม่แต่ว่าสถิติเนี่ยเขาไปลองเราเพราะเคยแพ้มา
ครับ
สามพระยาเป็นมวยที่มีอะไรน่ากลัวบ้างครับ
แข้งซ้ายครับ
แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็ เดินครับ
เขามวยซ้ายใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเรา
ขวาครับ
อ่าซ้ายกับขวาเจอกันนะมวยคู่นี้นะซ้ายกับขวานะ
ครับ ครับ
แล้วก็ฝีมือ
ครับ
วางแผนยังไงบ้าง
เดินครับ เดินต่อย เตะปั้ม
ถ้าเล่นฝีมือยืนคุยเนี่ย ดูว่าจะเข้าทางเขาไหม
น่าจะ เข้าทางเขาครับ
อ่าไฟต์นี้พิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบสี่ครับ
ร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับ
ครับ
ทำกี่โล
ประมาณสามสี่โลครับ
สามสี่โลน้อยไปเปล่าแสดงว่าเราชกร้อยสิบสองได้สิ
ก็น้อยครับ ชกได้ครับ แต่เขาเขาบอกว่าให้ร้อยสิบสี่ครับ
อ่าเพราะไฟต์แรกหลังโควิดด้วย
ใช่ครับ
จากไฟต์นั้นถึงไฟต์นี้หยุดไปกี่เดือนละ
น่าจะ สามเดือนครับสามสี่เดือน
สามเดือนนี่อยู่ค่ายตลอดหรือเปล่าครับ
ครับ ก็อยู่นี่ครับ อยู่กับพ่อครับแต่แต่อยู่แถวนี้ครับ
ก็แถวๆเนี้ย อ่าสามเดือนที่ผ่านมาทำอะไรบ้างได้วิ่งออกกำลังกายบ้างไหม
ก็มีบ้างครับ
อ่าแล้วเข้าค่ายที่มาทำรายการทำโปรแกรมซ้อมนี่ประมาณเท่าไหร่ละ
สามอาทิตย์ครับ นี่อาทิตย์ที่สี่ครับ
อาทิตย์ที่สี่แล้วนะครับชกวันไหนอะ
วันที่เจ็ดครับ
เจ็ดตุลา
ครับ
ก็ประมาณเดือนหนึ่งดิในการซ้อมที่แบบเข้มข้นเลย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเวลาที่พอดี
ครับ
อ่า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  พิกัดมันใหญ่ไปว่ะพี่ว่า
ครับ ที่จริงต่อยร้อยสิบสองได้ครับ
เหรอ
ครับ
นี่คือจะเสียเปรียบตรงนี้ไหมเนี่ย
น่าจะเสียเปรียบนิดหน่อยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ
แต่ไฟ อ่าก็ก็
ก็ไฟที่แล้วก็ร้อยสิบสอง เอ้ยร้อยสิบสี่ครับ
อ่า ไฟนี้ก็ต้อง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 ทำฟอร์มให้ได้เพราะไฟแล้วแพ้มา
ครับ
แล้วก็ตั้งใจจะย้ำแค้น
ครับ
อืมอืม
ย้ำแค้นแน่นอนครับ
ย้ำแค้นแน่นอนครับ ปีนี้เท่าไหร่แล้ว
สิบเก้าครับ
สิบเก้านะครับเป็นน้องของเพชรศิลาเนาะเป็นพี่พี่ชายคนโตเลยปะ
พี่ครับ คนโตครับ
คนโตเอ่อหนองหานหนองหานเล็ก
ครับ
เพชรศิลา
แล้วเพชรศิลาแล้วก็เทพหนองหานครับ
แล้วก็เพชรหนองหานนะครับเอาฝากแฟนมวยหน่อย
ครับ ก็ฝากช่วยเชียร์ช่วยกำลังใจค่ายวอลเช้าแล้วก็นักมวยทุกคนครับ
อือฮึ
เต็มที่แน่นอนครับ
อ้าว ภาคสองเจอกับ
สามพยางค์
สามพระยานะครับเจอกันในภาคที่ หนองหานเล็กเคยชนะมาแต่สามพระยาก็ฟอร์มดีขึ้นมา
ครับ
เที่ยวนี้เขามาขอล้างตา
ครับ
เดี๋ยวดูว่าหนองหานเล็กจะต้านอยู่ หรือไม่อยู่ขอบคุณครับ
ครับ